เวลาที่เกิดไฟป่าเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาทำงานกันอย่างหนัก ยกตัวอย่างตอนเกิดไฟป่าเนี่ยในพื้นที่ของจังหวัดนครนครนครนายก
อืม นครนายก อืม
กว่าจะดับได้เนี่ยใช้เวลาเป็นสัปดาห์ทีเดียวนะคะ
ครับ อืม
ทางปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็แสดงความเป็นห่วงนะคะเจ้าหน้าที่ชุดที่เข้าไปดับไฟป่าโดยเฉพาะเชียงใหม่เชียงใหม่เนี่ยเกิดไฟป่าหลายจุด คือตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเริ่มอ่อนล้า
ครับ
ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มทีนะคะเพราะว่าเขาทำกันมาแล้วถึงกว่า สาม เดือนด้วยกัน ก็เลยมีการสั่งการให้วางแผนสับเปลี่ยนกำลังพลชุดใหม่เพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะ โดยนายจตุพรบุรุษพัฒน์นะคะปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ลงพื้นที่ไปประชุมติดตามสถานการณ์ไฟป่าในเขตอุทยานแห่งชาติศรีล้านนา ที่อุทยานแห่งชาติผาแดง แล้วก็พื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวค่ะ ท่านเองก็สั่งการให้วางแผนนำกำลังชุดใหม่เข้าไปสับเปลี่ยนกับกำลังพลชุดเดิม เนื่องจากว่าทำงานกันมาอย่างหนักอ่อนล้าอย่างมากแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แล้วก็แสดงความเสียใจต่อการสูญเสียของอาสาสมัครดับไฟป่า ก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องไปดูแลช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะคะ ขณะเดียวกันก็กำชับบอกว่าพื้นที่อุทยานใดที่เปิดให้เข้าไปท่องเที่ยวแล้วเกิดไฟป่าขึ้น ต้องสั่งปิดทันทีค่ะเพื่อความปลอดภัย แล้วก็รักษาพื้นที่ป่าเอาไว้ให้ดีที่สุด มีการเน้นย้ำให้กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้นำชุมชน ต้องไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ เพื่อที่จะสร้างความตระหนัก แล้วก็มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาผืนป่าด้วย ทั้งนี้ค่ะถ้าพูดถึงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ มีการรายงานข้อมูลเกี่ยวกับการทำบัญชีผู้เลี้ยงปศุสัตว์ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติศรีล้านนานะคะ หลังจากที่เขาไปพบนะคะว่า มีผู้เลี้ยงสัตว์เนี่ยเผาป่าให้เกิดหญ้าระบาดค่ะ เพื่อเป็นอาหารให้กับสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ซึ่งจากการสำรวจแล้วเนี่ยก็มีผู้เลี้ยงปศุสัตว์ทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ด รายด้วยกันเลี้ยงโคกระบือรวม สองร้อยเจ็ดสิบ ตัว ในพื้นที่เนี่ยประมาณ ห้าร้อย ไร่ มีการทำประวัติทำบันทึกความร่วมมือไม่เผาป่า คือหากฝ่าฝืนจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย แล้วก็จะถูกให้ออกจากพื้นที่นะคะ แล้วก็จะมีการขยายผลการสำรวจผู้เลี้ยงปศุสัตว์ในพื้นที่ป่าอื่นๆต่อไปด้วยค่ะ